สวัสดีครับท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกท่าน ในคลิปนี้ท่านจะได้ชมภาพบรรยากาศในการเดินทางขึ้นเขาขณะฝนตก เพื่อไปถวายสังฆทานแด่ดาบสตะเบาะฤาษีบนเทือกเขาภูตะแบง ต่อจากคลิปตอนที่แล้วเมื่อผมได้ต้อนรับดูแลคณะจากกัมพูชาติดต่อกัน สองสาม คณะแล้ว ผมก็ได้จัดทำสังฆทานชุดใหญ่เพื่อนำไปถวายตะเบาะดาบสฤาษีในป่าบนเทือกเขาภูตะแบงเงินที่นำมาซื้อของจัดทำสังฆทานชุดใหญ่นี้ได้มาจาก คนที่ถูกหวยจากการติดตามดูคลิปใน YouTube ในคลิปนั้นมีเลขนำไปซื้อหวยถูกทั้งสองตัวและสามตัวตรง การมีโชคจากการติดตามดูคลิปในช่องหลวงปู่สวงเก้าเฮงนี้มีอยู่บ่อยๆ เงินอีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจากสมาชิกในไลน์กลุ่มหลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ กลุ่มนี้ได้ดูแลสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆเป็นประจำ นอกจากนี้ก็มีเพื่อนๆชาวกัมพูชาที่มาเที่ยวเมืองไทยได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยเช่นกัน สังฆทานหนึ่งชุดมีอะไรบ้าง ขอเชิญชมรายละเอียดสิ่งเหล่านั้นได้เลยครับ นี่เป็นน้ำปลาที่จะจัดชุดสังฆทานไปถวาย พระและฤาษีที่อยู่ ในป่าบนเขาภูตะแบงนะครับ สิบเอ็ด ชุดนะครับ เป็นน้ำปลาอย่างดี สำหรับให้ฤาษี หรือว่าพระนะครับ เอาไว้คลุกข้าวในตอนยามไม่มีกับข้าวนะครับ มีแค่น้ำปลาอย่างดีก็คลุกข้าวกินได้นะฮะ คลุกข้าวฉันนะฮะ ครับนี่คือ ชุดสังฆทานชุดใหญ่ที่ผมจะจัดไปหนึ่งชุดจะประกอบหลักๆไปด้วย มาม่านะฮะหนึ่งกล่องนะฮะ ปลากระป๋องหนึ่งแพ็ค น้ำปลาอย่างดีสำหรับคลุกข้าวกินนะฮะอยู่ในป่านี่อาหารการกินลำบากถ้ามีน้ำปลาอย่างดีคลุกข้าวจะเป็นประโยชน์มากๆนะฮะ แล้วก็ผงซักฟอกนะฮะ แล้วก็ ยาสีฟัน พร้อมแปรงยาสีฟันนี้หลอดใหญ่นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็มีกาแฟนะฮะ โอวัลติน สบู่สบู่นี่สองก้อนนะฮะ จะคู่แบบนี้นะฮะ แล้วก็ยาสระผมสำหรับฤาษี อ่ายาฉีดพ่นกันยุงนะ แล้วก็วาเป็กเอาไว้สูดดมในยามอากาศเย็นเป็นหวัดนะครับ
หลักๆก็จะมีสิบเอ็ดอย่างนะฮะอย่างน้อยนะฮะ อาจจะถึงสิบสองเช่นมีนมเพิ่มมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดหลักๆเลยนะฮะ ตอนที่ไปถวายผมก็จะถ่ายภาพมาให้ดูว่า อ่าได้รับจริงครบเหมือนอย่างชุดนี้หรือไม่นะฮะ อย่างน้อยมีสิบเอ็ดอย่างนะฮะหลักๆนะครับ อ่านี่ ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญก็ได้เห็นนะครับว่า อ่าถวายจริงนะฮะ อ่าของเหล่านี้ อยู่บ้านเรา จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ในป่าในเขาของเหล่านี้ มีความสำคัญมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะ กับผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติธรรมที่อยู่ในป่าบนเขาสูงนะครับการ ไปมาลำบากนะครับนี่ ซื้อปลากระป๋องมาม่า น้ำเพิ่มเติมนะฮะ นี่ นี่ดูของที่จะเอาไปทำบุญนะฮะ ด้านหน้าฝั่งนี้ก็เต็มนะฮะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็เต็มนะฮะ นี่ ปลากระป๋อง เต็มไปหมดนะฮะ กระเป๋าเสื้อผ้ามีหน่อยเดียวนะฮะ นอกนั้นของที่จะเอาไปถวายทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดนี้มูลค่าที่ซื้อตอนนี้ แปดพัน กว่าบาทนะฮะ ตอนนี้ วันนี้ เตรียมข้ามแดนนะวันนี้ วันที่เก้า สิงหา เอกสารสำหรับทำข้ามแดนนะ วันนี้วันที่เก้าสิงหานะฮะข้ามแดนนะฮะ สังฆทานชุดใหญ่สิบเอ็ดชุดนะฮะเดินทางข้ามแดนแล้วตอนนี้ ชุดสังฆทานก็ได้มาถึง ฤาษีตาตวนได้รับแล้วนะฮะ มีทั้งปลาทูขนมมาม่า อมตินนมปลากระป๋อง แล้วก็ชุดนี่สบู่ยาสีฟันกาแฟยาสระผม เนี่ยมีครบชุดนะฮะ ถวายของแล้วก็เดี๋ยวยกขึ้นกุฏิ นะ ได้ได้ของดีใจมากฤาษีตาตวนได้ยาสระผมได้สบู่ดีใจมาก นะ สบู่ยาสีฟันยาสระผมดีใจมากเลย <laughs> ดูขึ้นบันไดนะฮะนะ นะ นี่ก็ได้ถวายฤาษีโปนะฮะ ตะบอกโป นะได้ชุด ชุดนี้นะฮะชุด ชุดอมตินกาแฟสบู่ นะยาสีฟันยาสระผมนะฮะ แล้วก็ปลากระป๋อง แล้วมาม่า จะให้สองห่อนี้แต่จะบอกว่าเอาแค่อันเดียวพอ เพ <laughs> ราะว่าท่าน เดินทางไปทั่วท่านเลยจะกลัวว่าจะถือลำบากนะฮะ เป็นชุดที่ถวายตะเกียนะครับ ผู้ทรงศีลนะฮะผู้ร่วมเดินทาง ชุด ถวายผู้ถือศีลตะเกียนะฮะ ก็มีชุดมาม่าปลากระป๋องนะฮะ มาม่าเป็นชุดเล็กแต่ชุด ไอ้นี่ยัง เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เข้าห้องพักแล้วครับ จะรีบนอนแต่หัวค่ำกะว่า จะเช็คไลน์เช็คเฟซตรงไหนแล้วก็จะเข้านอนเลยนะ เมื่อคืนตีสาม ตื่นหกโมงเช้า ขับรถมาโอ้ย ต้องจอดนอน ก่อนจะข้ามแดน <laughs> ง่วง <laughs> ครับพรุ่งนี้ก็จะขึ้นเขาภูตะแบง นะฮะ บรรยากาศยามเช้านะฮะ ที่บ้านเกิดหลวงปู่นะฮะวันนี้ อันนี้รถขายของอันนี้ เป็นอำเภอนะบ้านเกิดของหลวงปู่สวง นี่กินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เช้า วันที่ สิบ สิงหาคมสองห้าหกห้านะฮะวันนี้ นี่ สังฆทานนะฮะหรือของฝาก จาก เอฟ ซี นะฮะ ลูกศิษย์หลวงปู่สวง ก็ได้มาถึงคุณตา เพื่อนหลวงปู่สวงแล้วนะฮะ นี่ อันนี้ก็ถุงชุดใหญ่นะฮะ สบู่ยาสีฟันนะฮะ แล้วก็กาแฟ อันนี้ก็ มาม่านะฮะ มาม่ากล่องใหญ่ขนมยากันยุง นะยากันยุงแล้วก็น้ำปลา นมนะฮะ
คุณปู่ท่านนี้ท่านเกิด
เพื่อนตาสวงนะฮะ ถ่ายรูป
ปีพศเดียวกันกับหลวงปู่สวง
อันนี้ลูกสาวนะฮะ
เป็นเพื่อนหลวงปู่สวงคนเดียวที่เหลืออยู่
ตา
เมื่อสามเดือนก่อนผมได้พบและสัมภาษณ์เรื่องราวจากท่านมากมายแต่ยังไม่ได้นำ
เลือกร่างใจมั้ย หนึ่ง
นั่น
มาออกคลิป
แรงที่ว่ายังไม่รู้มันเลยนะ
อ๋อปีน้องก็ไม่ สีบายปะนะสีบายปะก็ได้
มันก็ไรเนี่ย
อ๋อ
วิกวิกเพื่อนกระไป
หลวงปู่สวงตอนเป็นเด็กนี่ไปเลี้ยงควายกับตาเนี่ย กินข้าวแค่ปั้นเดียวนะเท่าก้อนก้อนเท่าแขนเนี่ยอิ่มละ ตั้งแต่เขาไปเดินเนี่ยไม่รู้เขาคงคงไม่กินข้าวหรือมั้งตาว่านะครับตาแกบอก บายตัวปะนั่งท่ะ
มันก็ไล่นะ
มันก็ได้กิ
ลักบ้าในกัน
อ๋อผมได้เรียนเอาเยอะบายดักกระเป๋าเอา
เราก็เอา
ไอ้หลวงปู่สวงไปเลี้ยงควายเอาข้าว
เอา
ปั้นปั้นหนึ่งเท่าแขนใส่เสื้อ
หกนาทีก็มันหกผมจะเป็นอะไรชอบอะไรเนี่ย
อ๋อจมโหบเนาะ มาโหบได้
หกแล้วมันหกหกหรือใบกีปันก็ได้เนี่ยก็รู้ช่วย
แม่นนี่นะ
อ๋อข้าวก็ไม่มีกับข้าวหรอกเกลือแค่นั้นแหละอ๋อข้าวปั้นเดียว เออ
ส่วนบุคคลในภาพคนนี้คืออาจารย์ซอมเคง ซึ่งเป็นหลานเขยหลวงปู่สวง อาจารย์ซอมเคงท่านแต่งงานกับลูกสาวของน้องสาวหลวงปู่สวง ขาท่านเสียข้างหนึ่งเนื่องจากเหยียบกับระเบิด ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์ทำเกี่ยวกับพิธีพราหมณ์อยู่ในหมู่บ้าน และเป็นประธานผู้ดูแลรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณสถานในหมู่บ้านเกิดของหลวงปู่สวง
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ที่บ้านเกิดหลวงปู่สวง บ้านนะกรอ
រនក្មួយណាខ្ញុំក៏បានខ្ញុំបាទនឹងបានយកមកបាយសំឡូតបងសូមណាក៏សូមឲ្យបងប្អូនយ៉ាងណាសូមជាប្រាថ្នាសូមពរសូមជ័យក្តីសុខក្តីចម្រើនចូលកើតមានដល់ខ្ញុំព្រមទាំងបងប្អូនដែលបានមកយកទៅក៏កុំឲ្យមានពុកមានមានតែឲ្យមានក្តីសុខក្តីសិរីមង្គលឈ្នះអស់មានសុខមានអ្វីផលក្នុងបីទឹកអូនប្រាថ្នាយ៉ាងណាក៏សូមឲ្យបានសម្រេចយ៉ាងនោះដូចសេចក្តីប្រាថ្នាកុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយ
สมบารมีต่ออยที่จำเริญบ้านมาช่วยซ่อมสร้าง នៅស្រុក កំណើត เราสวงเลยเนี่ย
សា សូម បារមី ជួយ ជួយ កសាង នៅទី បង អាទី
បាទ
ទៅស៊ូ
ដាក់នេះវាវាវាពុកវាជ្រុះអីវាវាបាននោះនេះដាក់មកនេះដាក់កាន់លើនេះវាខ្លាចវាជ្រុះអីវាវា
ជ្រុះមកនៅលើឡានណា
បាទណាវា នៅនឹង
ឥឡូវនេះ ខ្ញុំអោយអោយនេះណា
បាទអូ សាធុ អានេះគេហៅថា
អោ នេះ ទឹកដោះខ្លា
ទឹកដោះខ្លា
ហើយ
អានេះវាកើតជារឹងកើតជាថ្មឬកើតមិន
វាដល់ពីកាលពីគឺមេកាលពីមេវាណា
បាទ
កាលពីមេពីកំណើតដែលវាកើតហ្នឹងគឺដោះខ្លាទឹកដោះខ្លាតំណាណា
បាទ
ដល់វាកើតកូនមកវាកូនវាមិនអត់កើត
អ
ដល់មានតែកើតវាមិនហូរចោល
ហ្នឹងហើយ
ហូរចូលទៅហូរចូលទៅក្តាំងក្នុងដី
អ
អាខ្លះវាកប់ក្នុងក្រោមនោះកប់ក្នុងក្រោមដីទៅ
បាទ
ដល់គេឃើញអាក្តាំងលើគេកាយទៅវាមានអាក្តាំងខាងក្រោមនេះ ណា
អ ូអានេះក្តាំងក្នុងក្រម
ក្តាំងក្នុងក្រោមក្នុងក្នុងដី
អ
ពពពនេះក៏មាននិយាយណា អើ
អូ ច្រើនណាស់
ច្រើនណា
អូ ខណៈថាមកបតលហ្មង
ប៉ុន្តែ អើហើយ
អាខ្លះមកបតលទូច ធំតាមតែគីគីដោយថាអ្នកអ្នកជប់អ្នកបាន
បាទ អើនៅជួងនៅបានណា
អានេះវាវាអាវាវាវាបានបារមីនេះเป็นบรรยากาศตอน สิบโมงเช้านะฮะวันที่ สิบ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะอันนี้คือภูตะแบงนะฮะทางขึ้นที่เราจะขึ้นไปเปิงตังอยู่นะฮะวันนี้มีฝนตกตอนแรกแดดออกแล้วฝนตกนะฮะพอเราจะขึ้นก็เป็นการวันนี้เขาไม่ให้ไม่น่าให้ขึ้นนะฮะคอยดูตอนช่วงเย็นอีกทีหนึ่งแล้วน่าจะคอยใครบางคนนะฮะที่เขาไม่ให้ขึ้นวันนี้เพราะบางคนกำลังเดินทางมา
คุณยายท่านนี้มีผมที่จับตัวเป็นก้อนในภาษาเขมรเรียกว่าเซาะจะกะไนมีความยาวเกือบสามเมตร เมื่อตอนเด็กๆท่านเดินไปชี้ ต้นไม้ต้นไหนต้นนั้นก็เป็นยารักษาคนได้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าท่านจำชาติกำเนิดในชาติก่อนได้ ท่านรู้เรื่องยาสมุนไพรเป็นอย่างดี บ้านท่านอยู่ที่เชิงเขาภูตะแบง อยู่ห่างจากจุดที่ผมจะเดินขึ้นเขาไปเปิงตังยูไม่ไกลนัก
นี่เขาภูตะแบงนะฮะ อันนี้ฝนตกเพิ่งหยุดนะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบนาทีนะฮะตอนนี้ อ่าจะ ผมมีกำหนดการจะขึ้น พนมตะแบงไปที่เปิงตังยู เวลาบ่ายสองนะฮะ นี่ตั้งแต่เช้ามาฝนตกทั้งวันนะฮะ ตั้งแต่เช้า
เมื่อคณะพวกเราเตรียมของและอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เริ่มต้นเดินทางขึ้นเขาภูตะแบง เพื่อจะไปเปิงตังยู ขณะนั้นฝนหยุดตกใหม่ๆ โชคดีที่รถผมมีร่มติดมาสามคัน
ตอนนี้เวลาบ่ายสอง สิบนาทีนะฮะ ตอนนี้เดินเดินขึ้น เขาภูตะแบง จะไปเปิงตังยูนะฮะ คณะเราวันนี้ขึ้นมาสี่คนนะ นนอยู่อยู่ตรงโน้นสองคนนะฮะ แล้วก็มีตะเบาะอีกคนหนึ่งขึ้นไปก่อนแล้ว นะครับ นี่วันนี้วันนี้ฝนตกฮะ แต่เมื่อเช้านี้ฝนตกมาตลอดแต่พอ มีความรู้สึกว่าบ่ายสองก็ให้ขึ้นได้ตอนนี้ฝนหยุดครับ ถึงจะไม่ครึ้มแต่ฝนหยุด นะฮะ
ต้น เนี่ยมาละเป็นครู
สามร้อยเมตรแล้วตอนนี้ คณะของเรา
มา
ไปรวย
ไม่รอด
นี่ไปต่อละ
ไม่รอดแน่
หนทางที่ขึ้นไป พ่อตื้อเลื่อยเลยตื้อเพลี้ย โอ้เสียงน้ำตก ไหนน้ำไหลตรงไหน โอ้นี่ เสียงน้ำไหล นี่ฝนตกหนัก โอ้น้องนี่น้ำโอ้ โอ้นี่น้ำตรงนี้ โอ้นี่ นี่
ตอนนี้ห้องนี้รักด้วยห้อง
โอ้
ห้องก็ ห้องไม่เยอะหน่อย
นี่ของที่จะไปถวายนะฮะสังฆทาน ตรงจุดนี้สองชุดนะฮะ มีมาม่าสองกล่อง แล้วก็อื่นๆนั่นแหละตามในรูปภาพมันก่อนแล้วครับตัวนี้ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว ไปแล้ว ฝนตกแล้วครับต้องกางร่มแล้วตอนนี้ บรรยากาศ เดินขึ้นเขา ในวันฝนตก ฝนตกหนักตอนนี้ นี่สองคน ดีนะเอาร่มมา ฝนต้อนรับอย่างหนัก ตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้วฮะ ดูน้ำไหล ที่ทีมงานเรา ตอนนี้ เอาหกร้อยเมตรแล้วครับตอนนี้ ฝนตกหนักมาก อาโต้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  เนี่ย ดูฮะ อ่ะมันเนี่ยเลยโน่ คนไหนมา ดูน้ำนั่น ตามทางเดินขึ้นเขานะฮะ ตกหนักมาก ฝนตกน้ำไหลเยอะมากนะ นี่ ทางเดินนะ มันเดินขึ้นน้ำตกเลยตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นมาถึงหน้าผาแล้วนะฮะ ตัวนี้จะขึ้นชันมากนะ หน้าบันไดขึ้นนะ ขึ้นตรงนี้ไปอีกประมาณสัก สองร้อยเมตรก็จะขึ้นถึงสู่ยอดเขาแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ ถึงจุดหน้าผานะฮะ จากหน้าผานี้ก็อีกไม่ไกลละ แต่ก็หนักเพราะขึ้นชันมาก ตรงนี้ ตรงหน้าผานี่ดีหน่อยไม่ไม่เปียกนะฮะ มันเป็นชะชะง่อนผาออกมาข้างบนนะฮะ เป็นหน้าผาสูงนะฮะ ประมาณสัก สามสิบสี่สิบเมตรนะฮะ นี่
เรื่องอย่างนั้น
ตรงนี้จะมีองค์ปู่ฤาษีแล้วก็หลวงปู่สวงด้วยตรงนี้นะ ตอนนี้ บ่ายสามนะฮะ ฝนตกหนักมากตอนนี้นะแต่เราอยู่ตรงช่วงผาก็เลยไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราพักอยู่ตรงช่วงผา เดี๋ยวจะไปต่อแล้วถึงฝนตกเราก็ต้องไปนะ ยังเหลืออีกเจ็ดกิโล กว่าจะไปถึงเปิงตังยูนะฮะ กำลังขึ้นมาแล้วทีมเรากำลังเดินต่อแล้วฮะ ตอนนี้ ถึงฝนจะตกหนักข้างหน้านะอันนี้ เพิงหินชั้นบนนะฮะ เนี่ยเป็นชั้นที่สองที่สาม น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยยื่นไปประมาณห้าสามเมตรห้าเมตรนะ ดูข้างนอกฝนตกหนักนะฮะ นี่เราขึ้นมา ตรงนี้เป็นเชิงหินนะไม่ไม่มีฝนน้ำไม่เปียกนะฮะ แต่อีกสักครู่ฮะ เนี่ยไปตรงนี้ไป หมดแล้วเปียกแล้วเลย <laughs> สู้ครับ นี่แหละความศรัทธา ความศรัทธามีพลังเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะ ไม่มีใครจ้าง ไม่มีใครสั่ง แต่ความศรัทธา แล้วก็หวังว่าจะนำโชคลาภ มาสู่ เอฟ ซี ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกคนนะฮะ
ฟังอ่ะ
นี่ครับ ถามว่า
thế thì chân man
ทำเพื่ออะไรก็เพื่อสิ่งนี้แหละครับ
mét thì rồi thay thay mét
การทำแบบนี้
nó mà nó thế
ไม่ใช่ว่าเรารับจ้าง
có đi trong thế nó thế cái gì
เราไม่มีนายสั่ง เราไม่มียศไม่มีตำแหน่ง
cái gì
เราทำด้วยใจล้วนๆนะฮะ เนี่ยดูในคณะของเรา นะฮะ
จะไปช่วยเพิ่มนะ
คุณตาอีกคนหนึ่งนั้นยายไม่สบายนะฮะให้น้ำเกลือเลยมาไม่ได้ เลยมาแค่นี้ วันนี้มาสามคน
เอาคุยเยอะ
นะฮะ โอ้ตรงสุดหินตรงนี้ ตกหนักมากฮะเหมือนน้ำตกเลย ตอนนี้ตกหนักมากเลยฮะ ฝนตกหนักกว่าทุกทุกครั้งที่นั่นน่ะอ๋อมันมีมันมีน้ำที่มันไหลมาจากหินด้วย เลยเหมือนน้ำตกเลยฮะนี่ ดูเนี่ย เนี่ยนะ โอ้หนักเลยตอนนี้ อืม ดูครับ อืม
เออเป็นใช่ใช่ไหม
<laughs> เนี่ยข้าวของที่จะเอามาถวาย ของต่างๆไม่ว่าจะอาหารของกินอะไรนะฮะ
มันช่วยมือมือ
สังฆทานชุดใหญ่ที่เรานำมา มูลค่า ซื้อประเทศไทยเจ็ดร้อย ถ้าข้ามมาฝั่งกัมพูชามูลค่าของเหล่านั้นเป็น หนึ่งพัน บาท แล้ว หนึ่งพัน บาทเมื่อเอาขึ้นมาบนภูเขานี้ได้นะฮะมันจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะสองเท่าทันทีเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรานำขึ้นมานี้มีมูลค่านะฮะ มีความสำคัญแก่ผู้ที่บำเพ็ญศีลภาวนาอยู่บนเขานะฮะเนี่ย นี่นะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปทางนี้นะ อีกสักพักเราต้องไปต่อละ เราไม่อาจคอยฝนหยุดแล้วค่อยไปนะเราต้องลุยฝนไปโอ้ฝนตกหนักมากนะฮะดูนะ ดูข้างล่างนู่น ดูนะ นี่ ครับ ฝนตกหนักมากเลยตอนนี้ หนักกว่าตอนแรกๆนะฮะตอนนี้หนักมาก แล้วดูอ่ะฝนนะฮะ ทุกท่านดู อืม ดูนะฮะ หนักมาก เองเมื่อต้องมือกำรานั่งกำกำเองเมื่อรูปย้อนต่อมือเนี่ยเมื่อกำราก็มือนั่งก็มือจลัดไอ้สุดรังติดจิตบัด บานเลย นี่ฝนเริ่มเบาบางแล้วนะ เอ่อเริ่มเบาบางแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วนะ อีกสักครู่นะฮะ ตอนนี้ ได้พักเหนื่อยประมาณ
อยู่ไม่ได้นั่งพักไว้
สิบห้านาทีนะ
ฮบ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อละ
มาทางตรงฮบฮบเรา
ฝนเริ่มเบาบางแล้ว
จะจะไรจะจะ
เริ่มมองเห็นทุ่งทุ่งนาข้างล่างแล้วนะ
มันยืนทำเป็นใจ
นี่ทางขึ้นยกต่อไปนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง จุดข้างบนสุดท้ายนะ อันนี้ ไม่มีทางชันแล้วต่อไปเป็นทางเรียบๆนะฮะ เดี๋ยวมีเขามีจักรยานมาให้ จักรยาน แบบจักรยานภูเขานะ มีเกียร์เอามาไว้ให้คนเช่าบริการ นะฮะ นี่คณะของเราขึ้นต่อมาแล้ว นี่ หนึ่งคนมาแล้ว นี่ในคนกลาง คนหนึ่ง ตอนนี้ต่อจากนี้ไปไม่มีสัญญาณนะฮะ พรุ่งนี้เที่ยง ถึงจะเริ่มได้ โพสต์อีกทีนะฮะ วันนี้หมดสัญญาณแต่นี้ไปไม่มีสัญญาณละ เราจะไปทางนี้ต่อนะฮะ
ท่านผู้ชมท่านใดได้มาชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามรีบกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวตำนานหลวงปู่สวงแบบแท้จริง ถ้าท่านจะค้นหาความจริงเกี่ยวกับหลวงปู่สวงและไม่อยากโดนคนนำเรื่องหลวงปู่สวงมาหลอกท่านท่านต้องดูคลิปของช่องนี้ การได้ชมคลิป ของช่องนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอย่างมากมาย ท่านจะได้รู้เรื่องราวหลายอย่างที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อน ตลอดจนเรื่องราวการเดินทางของผมในบนเทือกเขาภูตะแบงมีเรื่องราวดีๆที่ท่านไม่ควรพลาดชม โปรดติดตามชมในคลิปหน้าตอนต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับทุกท่าน